รอห์มานิรเราะฮีม เตือนฉัน อี พี นี้ เรื่องราวสิ่งที่ดีที่สุด ซึ่งสิ่งที่ดีที่สุดในดุนยาคือการรู้จักอัลลอฮ์ และสิ่งที่ดีที่สุดในอาคิเราะห์คือการมองไปอย่างพระพักตร์ของพระองค์ ฉะนั้นการใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ การที่เราได้รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา รู้จักด้วยสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างทุกสรรพสิ่ง ที่อยู่บนโลกนี้ และเป็นผู้ที่ เชื่อฟังคำสั่งใช้ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ละเว้นสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งห้ามไว้ทุกประการในโลกนี้ และโลกหน้าอินชาอัลลอฮ์เราจะได้พบกับสิ่งที่ดีที่สุด นั่นก็คือการที่เราได้มองไปยังพระพักตร์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา